สวัสดีค่ะกายนะคะมาเรียนภาษาก่อนลงคอร์สเป็น7เดือนแต่ว่าภาษาได้3เดือนก็เปลี่ยนไปเรียนเป็นดิโลมาของอีกคอร์สหนึ่งค่ะเสร็จปุ๊บเป็นดิพโลมาจบ1ปีก็มาต่อที่แวนเวสค่ะเป็นเออเป็นดิโปโอมาอีกตัวหนึ่งที่เป็นโคออกด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเรื่องภาษาด้วยเรื่องบัตเจ็ดด้วยค่ะก็มาเจอแวนเวส ซึ่งแบบตอบโจทย์ทุกอย่างก็เลยเลือกแวนเวสค่ะรู้สึกประทับใจแวนเวสเขาท r ดีมากแล้วก็เพื่อนโอเคมาก Environment ดีมากค่ะถ,ถ้าคอมแพ r ก,กับ c อ l l e g e เก่าอะค่ะก็คือที่นี่ดีกว่ามากค่ะอย่างเช่นอ advisor ค่ะคือเขาจะอีเมลมาทักเราตั้งแต่ยังไม่เปิดเทอมเลย แล้วก็ถามชีวิตความเป็นอยู่แล้วทุกอย่างดูแลเราทุกด้านแม้กระทั่งเรื่องทําเรื่องแทนรีฟันจากปีที่แล้วค่ะที่เรายังไม่ได้เริ่มเรียนที่แวนเวสที่นี่ก็คือเอามาปรึกษากับแอดไวเซอร์ที่นี่เขาก็ให้คําตอบดีค่ะเขาช่วยช่วยเราจนสุดทางเลยคือที่เรียนที่เก่าค่ะคือค่อนข้างชิลเหมือน ทุกคนไปเรียนเพื่อเอาสเตตัสอยู่ที่นี่เฉยๆแล้วก็แบบเน้นทํางานมากกว่าหาประสบการณ์อะไรกันนี้แต่ว่าพอมาเรียนแวนเว,นวนสค่ะคือเราต้องแอคทีฟมากคือเด็ก เด็กที่เรียนที่นี่คือส่วนใหญ่จะเป็นญี่ปุ่นไต้หวันอะไรเงี้ยค่ะคือก็คือความเอเชียเนาะมันก็จะแบบเนิ้เนิดเขาก็จะแบบมาเพื่อเรียนตั้งใจเรียนใช่เราก็จะแบบซึมซับเขาไปด้วยก็ต้องแบบแอคทีฟตามเขาค่ะการเรียนเอ่อ a t i o n Supply Chain m a n n g e m e n t นค่ะทั้งหมดรวมโคออพทั้งหมดประมาณ2ปีครึ่งค่ะสิ่งที่คาดหวังก็คือส่วนตัวคือชอบ งานด้านโลจิสติกส์แล้วว่ามีประสบการณ์ด้านชิปปิ้งอะไรเงี้ยคะ่ะจากที่ไทยก็เลยสนใจงานด้านนี้เลยมาเรียนต่ออันนี้ซึ่งทุกอย่างคือดูจากชื่อโปรแกรมวิชาอะไรเงี้ยคะ่ะทุกอย่างคือแบบโอเคน่าสนใจไม่ไม่ได้ดูยากเกินไปแต่ก็แบบแล้วพอมาเรียนจริงก็รู้สึกว่าครูทุกคนนะคะเป็น p r o f e s ชั o นอลในด้านนะั้นจริงๆใช่คะ่ะรู้สึกได้เขามีประสบการณ์มาแชร์ให้เรา อยู่เรื่อยๆอะคะ่ะค่ะถ้าเรียนจบคอร์สนี้ก็หวังว่าจะมีบริษัทออฟเฟอร์งานให้ที่นี่หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็อาจจะกลับไทยไปทำอะไรของตัวเองอะคะในใสายงานที่เรียนอันนี้ด้านโลจิสติกส์นะคะ